เฮ้ย ชอน จูนูหิวมาม่า ไม่ใช่แล้วครับต่ออ่ะทุยโอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับตอนนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่าเอ่อชื่อ map มันชื่อว่าอะไรวะผมผมอ่านไม่ออกว่ะ
Troublesome Battlegrounds two.
อันว่าชื่อ map เดี๋ยวจะ เอ่อเดี๋ยวก็มีในปกคลิปนั่นแหละครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีในคลิปนั่นแหละแล้วก็ ลิงก์เกมก็อยู่ใต้ description นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเอง map JoJo Battleground นะครับผมขอเรียกง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ
Okay.
ก็เกมก็ก็แบบนี้ก็มีเสียงเพลงด้วยนะครับแต่ผมไม่เปิดนั่นเอง ก็กลัวลิขสิทธิ์นิดนึงนะนะก็ map นี้ก็เป็น map แนว Battle Royale นะครับผม Battleground ไม่ใช่ Battle Royale มึงจะไปยิงปืนที่ไหนวะก็มันก็เหมือน map map Anime Battle นะครับผม Anime Battle Arena นั่นแหละ ก็คล้ายๆกันนะครับผมแต่เป็นโจโจ้ได้เองนี่นะครับผมก็จะมี Play Private Rank แล้วก็ Train นะครับผม Rank นี่ก็ต้องเลเวลห้าก่อนนะ ก็ไปไปดูมานั่นเองก็ต้องเลเวลห้าก่อนนั่นเอง Private นี่ก็เป็นเซิร์ฟส่วนตัว Training นี่ก็ไปฝึกนั่นเองนะครับผมเอาไปว่าเราเรากด Play เลยดีกว่าไป เอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อจบแล้วอ๋อนั่นน่าน่าจะเป็นอับดุลครับผมอ้าวยังไม่จบนี่หว่า มา เปิดเพลงก่อน เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเพลง กดปิดเออ โอ้ใส่ skill กันรัวชิบหายเลย อันนี้ผมใช้เป็นบูจาร์ตี้ นี่ซิปครับผม ซิปเปอร์อัปเปอร์คัต นี่ไงโดนไปเต็มๆไปดิ เฮ้ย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 มันเป่าไฟนี่ไง นี่ไง โดนไหมอ่ะ โดนไหมอ่ะ มาเข้ามารอบแรกก็เล่นกันเลยเว้ย โอ้ยไม่โดน โอ้ยตายตายตาย นี่รีไทไปดิโง่ นี่ไงขอขอแจมด้วยขอแจมด้วยโอ้ย กูจะตาย กูจะตายกูจะตายไปจ้า อุ้ยไม่โดนว่ะอุ้ยตาย เอื้อ อุ้ยจะตาย อ๋อมาแป๊บเดียวจะตายละ อุ้ยไม่โดนใช่ไหม จับฉันไม่ทันหรอกนะ โจทาโร่อย่างนั้นเลย นี่ไง นี่ไง นี่โดน น่ารีไทไปตัวหนึ่งสองคิวแล้วอ่ะ สองคิวแล้วครับทุกคนสองคิวแล้วเอ้ยแต่อะไรเนี่ย นั่นมันโจเซฟ โจเซฟโจสตา โจเซฟ อุ้ยไม่โดน มายิง ยิงยิงยิง โย อุ้ยโคตรแรง อุ้ยไม่โดน ตีธรรมดาก็ได้วะ ตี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  ไม่ไม่มึงห้ามรอด ห้ามรอด เอาเอาตายคู่ เอามึงนี่แหละเอามึงนี่แหละเอามึงนี่แหละนี่รีไทไปดิ โอ้ยไม่โดน นี่ไงรีไทโคตรแรง ถึงจะไม่มี skill พิเศษ เอาไหมอ่ะเอาไหมครับ เอาไหมครับเอาไหมครับ โอ้ยโดนจับชิบหายแล้ว โอ้ยเรียบร้อย มาจ้า มึงต้องโดนกูอับดุล อับดุล โอ้ย โอ้โหอะไรวะ เฮ้ยไม่ได้อะไรวะ มันเปิดเพลง JoJo ด้วยโอ้ย my god เอ่อ มันปิดเพลงตรงไหนวะ อันนี้ skin ไม่ทันแล้วแหละไปละ โอ้โหเวลาโคตรน้อยโอ้ด่านเดิม โอ้ด่านเดิม เจ้า โจสุเกะ มาดิ มาดิทักแล้วไงอ่ะ เออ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  ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย มึงจะยิงอะไรนักหนาว โจทาโร่อย่างนั้นเหรอ โจทาโร่แล้วไงวะ ตาย มึงจะไปไหน หนีกูไม่พ้นหรอก หนีกูไม่พ้นหนีกูไม่พ้นตายซะ
アリーベ・デルチ。
เฮ้ยของกูเฮ้ยอย่า อย่า ฮ่ากูได้โทษทีว่ะ โทษทีว่ะน้อง โทษทีว่ะน้องโอ้ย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 ไม่โดนไม่โดน โดน โอ้ยโอ้ยไป มันหนี Why you running อะไรเนี่ยขอโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงอะไรนักหนาฮะมึงอะไรนักหนาฮะฮะมึงอะไรนักหนาฮะ อุ้ยอีเพนโดมาจากไหนวะ อะไรนักหนามึงอะไรนักหนา นักหนาโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายเลยเลือดสอง หายไปอยู่แล้ว บังอาจบังอาจมึงอาจ สักแค่ไหนก็เชียววะสักแค่ไหนก็เชียววะ สักแค่ไหนก็เอ้ยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันลงมากูตายดิ มึงมึงนี่แหละมึงนี่แหละ มึงนี่แหละมึงนี่แหละ อัปเปอร์คัตไปดิรีไทยเลยรีไทยเลยมึงจะไปไหนอ่ะมึงจะไปไหนอ่ะ ไม่หนีพ้นยังกันเหรออุ้ยอุ้ยไม่รอด ไม่รอดหรอกนะ <laughs> ชาร์จอะไรชาร์จอะไรชาร์จอะไรไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยหนีไม่ทันแล้ว หนีไม่ทัน ไอ้นี่ไง โอ้โคตรแรง นี่ไงโดนซะหน่อยไหมอ่ะโดนซะหน่อยไหมอ่ะอ่าไม่โดนไม่โดนเลยดิ อ่ากูก็ไม่โดนมึงก็อ้า เอ้ยเอ้ยกูจะหลบพ้นอยู่แล้วอะไรวะ เออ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  อัปเปอร์คัต อุ้ยมันพ่นไฟ อย่า อย่าเล่นมัน อย่ามานี่มึงตายในนี้แหละ <laughs> โอ้โหฆ่าไปสี่ตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงจะไม่เข้าไป จะไม่เข้าไป อยู่แล้วทำไมวะ เออต้องแบบนั้นดูมัน เอาไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันดูแค้นผมว่ะ โอ้โหมันแค้นจริงปะเนี่ย มันแค้นจริงว่ะไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละเนี่ย เออเออเออเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะโอ้ยโอ้ยกูจะตายมันจ้า นี่ไงลาช็อต เออมึงนี่แหละมึงนี่แหละ ตายอ่า มาไงวะ โหมันยังไงกัน ลุมลุมลุมเขาเรียกว่าลุมเขาเรียกว่าลุม เขาเรียกว่าลุม เออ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 อ้าว ไอ้ที่นี่ชนะอีกแล้วโอ้เปิดเพลงก็ปิดแม่ง ก็เป็นว่าสำหรับเอ่อสำหรับแบบนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็มีประมาณเท่านี้เลยโอ้เสื้อโคตรเท่เลยว่ะจูทาโร่